ว่า
ไม่ต้องพระเนี่ยไม่ต้องตั้งงบประมาณ
ไม่ต้องนับประมาณมี
ไม่มีงบประมาณ ตอนนั้นพระ
ไม่มีงบประมาณ
อาจารย์ดึงมาจากไหน
ก็มันทำบุญโยมก็เห็นเขาให้เอง
อ่า ครับ
เนี่ยหลวงพ่อจะไปจะมาทำบุญเนี่ยสมมติเราไปมาเมื่อวันศุกร์นี่วันที่29เนี่ย
ครับ
ได้เงินไปตั้ง 4-5 แสน
ครับ
แล้วเงินหลวงพ่อเอง
ครับ
เราโยมก็สมทบนี่มันจะไปพรุ่งนี้ก็เงินเป็น
ครับ ที่จะไปน่านพวกนี้
แสนกว่า แสนกว่าที่เหลือจากก็โอนมาทีหลัง
ครับ ครับ
ก็ไปทำบุญให้โยม
ครับ
ไอ้เงินโยมเข้ามาให้เนี่ยเราต้องทำไปให้หมด
ครับ
มันตามให้จุดประสงค์วัตถุประสงค์ก็โยมต้องการให้เราไปช่วย
ครับ
เราก็ต้องไปช่วย ไม่มีหัวคิว
ครับผม
<laughs> มีแต่ให้กับให้
แต่ 79แล้วยังต้องไปเหรอ
80หลวงพ่อสมเด็จมหาราชมหาสมเด็จมหาธีรยานมุนียัง70 88ย่างแล้วท่านยังลุยไปเลย
88
ใช่88แล้วท่านยังลุยไปเลยนั่งรถโฟร์วิวนั่งเรือไปแจกของ
ไปให้กำลังใจพระในพื้นที่ไปให้ญาติโยมด้วย
เอาเข้าของไปด้วยไม่ใช่ไปเฉยๆ
เฮ้ย เนี่ยมีหลายหน่วยงานไปเฉยๆ ฟักตังก็ไม่ฟัก
ใช่
ตังไม่
อันนี้เรื่องของเขา <laughs> นี่คือถ้าพระผู้ใหญ่ลงพื้นที่นะครับ
เรื่องเขา สมเด็จนะไปบ่อยสมเด็จนะลุยเลย
ไปนี่ต้องพกตังปัจจัยไปนะครับไม่ใช่ไปตัวเปล่า
สมเด็จพระสังฆราชประทานมาส่วนพระองค์มาเงินมีเงินสมเด็จพระสังฆราชรัฐบาลให้ใช้เนี่ยพระองค์ก็มาใช้ประโยชน์พระราชทานผ่านมา
ครับ ครับ ครับ
ทางสมเด็จมหาธีราจารย์100,000 บาท
ครับ
แล้วก็เลขามีกองทุนมาให้อีกสี่สมเด็จมหาวิวงศ์ก็400,000
ครับ
บาทประชาสัมพันธ์ให้ด้วย
ครับ
แล้วทำมาให้พระอนาสงฆ์มาช่วยชาวบ้าน
ครับ
ข้าวของถุงยางชีพถ้าทำของสดได้ก็ทำของสดใส่กล่องไม่ลำบากก็พระไปช่วยแจก จะมี จังหวัดไหนเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเขาจะรู้ดีจุดไหนชาวบ้านเขาลำบากเขาจะไป ที่เราสมมติหลวงพ่อไปไม่ใช่ปืนพวกอยู่กรุงเทพก็ไปให้กำลังใจก็ไปดูความ ไปดูให้กำลังใจชาวบ้าน
ให้พระให้ในพระพื้นที่แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่โอ้ย
ชาวบ้าน
งานนี้เจ้าคุณมาเอง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> คือข้าวกล่องที่อิ่มอยู่แล้วนะอิ่มกว่าเดิมอีก
อยู่เดิม
ครับอิ่มใจ
แล้วก็ไป เวลาไปแจกของหรืออะไรเนี่ยสมมติไปทำบุญไปแจกของบอกว่า ไปจะไปฉันร้านพักอาหารฉันไม่ต้องฉันร้านเอาข้าวใส่กล่องไปเพลที่ไหนฉันคือนั่งรถฉันไปในรถเลยไม่ต้องมาเสียเวลาพ่อพูดอย่างนี้เลย
คือไม่ต้องตั้งโต๊ะต้อนรับเหมือน
ไม่ต้องตั้งโต๊ะต้อนรับไม่ต้องอะไรสั่งใช้ข้าวกล่อง
ไม่ต้อง
เทรนตรงไหนก็ฉันไปเรื่อยแล้วก็ทำงานไปเรื่อย
ฉันตรงนั้นเลย
มันจะไปนั่งฉันมันเสียเวลาพ่อพูดอย่างนี้เลย
เอ้าหลวงพ่อหลายคนก็บอกว่าพระต้องนั่งฉันนั่งรถไปฉันไปมันไม่
นั่งรถก็ฉันในรถไง
ครับ
ถ้าไปช่างในร้านนะเวลาอาหารนี่มันเสียเวลาไป อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะ กว่าจะไปสั่งอาหารมานั่งคอยเราไปตั้งกันโต๊ะนี่ใส่ทำข้าวกล่องไปเลยนะถึงเราเพลตรงไหน5 โมงเนี่ยนะเออไปก็ไปแล้วก็ฉันในรถฉัน ใส่กล่องไปฉันในรถก็สะดวก ข้าวกล่องหนึ่ง20-40 บาทมันก็อิ่มหนึ่งฉันในโต๊ะมันก็อิ่ม
คือ ภาพเหล่านี้นะครับไม่ค่อยถูกเผยแพร่ไปทางสื่อต่างๆแต่สื่อต่างๆเดี๋ยวนี้ทางวัดที่เผยแพร่นะครับส่วนใหญ่ทางวัดเป็นคนโพสต์เอง
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ใช่หลวงพ่อไปแบบนี้แหละผมว่าหลวงพ่อไปฉันเพลนะแล้วตรงนั้นก่อนไม่เอามันเสียเวลากว่าจะมาตั้งโต๊ะอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงกว่าจะสั่งอาหารมาอะไรมาที่นี่เราใส่เข้ากล่องเราเตรียมไว้เนี่ยถึงเพลตรงไหนแล้วก็ฉันที่รถนั่งฉันที่รถ
ครับ พกไปด้วย
พกไปด้วย
ไม่เป็นพระคือไม่ไปสร้างความ
ไม่เออ
กฎเกณฑ์ขั้นตอนให้กับญาติโยมในพื้นที่อีก
ใช่ 40 บาทกล่องหนึ่งก็อิ่มหนึ่งอิ่มแล้วใช้ไปทำงานได้แล้ว
ครับ ครับ นี่นะครับคิดอย่างพระทำอย่างพระนะครับ
อืม เออ
ท่านโยมครับขนาดพระลงพื้นที่หรือทำเยอะแยะเงี้ย มันก็มีญาติโยมบางกลุ่มมองว่า
ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ไอ้คำว่าไม่ใช้กิจของสงฆ์
เราแล้วพระไม่ช่วยแล้วลำบากไปเนี่ยใครจะไปช่วยชาวบ้าน ส่วนเดียวกรไม่ได้มันช้า
คือถ้าให้ชาว
แม้กระทั่งหน่วยเรายังหลวงก็ยังปลดยังโปรดตัดยังตัดเลย
ครับ
บอกว่ามีเงินเงินมึงเงินไม่กินอะไรได้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันต้องมาช่วยเดี๋ยวนั้น หลวงตัดอย่างนี้เลยนะ
ครับ ต้องไปช่วยเดี๋ยวนั้น
ก็รู้ ข้าราชการก็รู้ว่าก่อนจะไปถึงอ่ะ
ครับ
เดือดร้อนต้องช่วยทันที
เอ้ยอย่างนี้คือพระทันใจ
ใช่
พระ
พระทันใจ
ทันใจ
ทันใจจริงๆ
จริง
ทันใจว่าทันใจ
ก็คือถ้าน้ำท่วมหรือไฟไหม้พรุ่งนี้ถึงแน่นอน
ถึงเลยถึงเลย
ขอเวลาเดินทางไปนิดหน่อย
ใช่
ครับ
นั่นแหละไปก็รวดเร็วนั่งเครื่องบินไป
ครับ ท่านมีผู้พระร่วมอุดมการณ์เยอะไหมครับหรือทุกคนต้องทำอยู่แล้ว
โอ้โดมากจะภาพระดับผู้ปกครองทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้ว
ทำหมด ระดับปกครองถ้าเขาไม่ไหวไม่พอก็บอกแจ้งมาเจ้าคณะเจ้าก็ไปช่วยกัน
ครับ ครับ
ตัวเจ้าคณะเราเป็นหลัก
ครับ
ก็ติดต่อพอ เกิดพอจะภัยเกิดรู้ทุกภัยอะไร ก็ติดมันเดี๋ยวนี้สื่อสารมันเร็วมากอ่ะ
ครับ
นั่งอยู่ที่นั่นเราก็รู้ว่าเป็นไงจังหวัดของเราตรงไหนเดือดร้อนก็สั่งหลวงพ่อก็จะสั่งเป็นแบบนั้นไป
ครับ
แล้วก็ลงไปเองเลย
ไม่พระไม่ต้องกังวลเรื่องความดีความชอบ
ไม่ต้องทำหาบุญอย่างเดียวทำบุญอย่างเดียว
เอาเรื่องบุญอย่างเดียว ครับ
ช่วยชาวบ้านให้พ้นทุกข์คือความหิวโหยความทุกข์ยากอย่างเดียว
ท่านเจ้าคุณครับพูดชมพระ ที่อยู่ใต้ปกครองและพระกำลังทำงานใหม่ให้กำลังใจกับพระที่กำลังทำงานอยู่ในนี้ครั้งนี้
เนี่ยเปิดเดินเขาก็ไปลงพื้นที่กันกลุ่มเลขาก็พรุ่งนี้ก็จะไปให้กำลังใจ
ครับ ครับ
วันนี้ก็พระก็รู้ด้วยว่าพ่อเราลุยลงไปลุยด้วย
ครับ
ที่พรุ่งนี้จะไปจังหวัดน่านนี่รองจังหวัดก็อะไรก็เตรียมการว่าจุดไหนจุดไหนจะต้องให้ไปอำนวยความสะดวก
ครับ
พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเช้าท่านเจ้าคุณเดินทางกี่โมง
เครื่องบินออก10 โมงกว่าก็
อ๋อ
จะนั่งจะ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเดี๋ยวเปิดแพร่ก่อน
ปะ
9 โมง 7 โมงเช้านี้ดูเลยครับเพื่อที่จะ <laughs> ให้กัน
ดูนั่นนะ พรุ่งนี้เครื่องบินออก10
กำลังใจ
โมงกว่าก็จะไปฉันเพลที่เครื่องที่ดอนเมืองแล้วก็มันไปถึง11 โมงกว่าฉันเพลนี่เสร็จขึ้นเครื่องบินเลยไปถึงลงเครื่องไปทำงานได้เลย
ไปทำงานได้เลย
ทำงานได้เลยไม่ต้องการรายงานอะไรพาไปจุดเลย
ครับ ท่านเจ้าคุณ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย
ครับ
ถ้าเราเหนื่อยมันก็ถ้านั่งเครื่องบินชั่วโมงมันบางทีก็หลับไปในเครื่องบินพักไปในตัวถ้านั่งรถก็มันเพลียก็หลับไป
ครับ ครับท่านเจ้าคุณ
แล้วทำงานหลวงพ่อถ้าอาศัยอย่างนี้นะ
จังหวัดไหนพระเจ๋งที่สุด หมายถึงว่าโอ้จังหวัดนี้พระ พรึบพรับเลยง่ายสุดหมายถึงว่าท่านมีข้อมูลประชาชนในพื้นที่ลำพูนหรือจังหวัดไหน
มันเหมือนกันเลยที่พ่อของพระของหลวงพ่อในเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยมันก็มันเร็วเท่ากันหมดเลย
ภาค 7เนี่ย
ไวเท่ากันหมด
เชียงใหม่ลำพูน
แต่ว่ากำลังมากคือเชียงใหม่ลองไปคือลำพูน
ครับ
อันดับ3ก็แม่ฮ่องสอนแต่ว่าพระเร็วเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเอาเลย
ครับ ครับ ครับ
ลงพื้นที่ช่วยทันทีเลย
คือสื่อมวลชนนะครับที่ดูคลิปอยู่นี่นะครับถ้าคุณอยากไปทำข้อมูลเรื่องน้ำท่วมการช่วยเหลือนะครับไปหาเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
อืม ใช่ เจ้าคณะจังหวัด
ท่านตอบได้
ใช่ ตอบได้เลยเพราะมันฉันอยู่ในพื้นที่
ครับ
แล้วก็ส่วนผู้ปกครองที่เป็นคณะภาคก็จะถามไปทางโทรศัพท์ทางออนไลน์นะว่า
ครับ
ตรงไหนมันเกิดขึ้นปุ๊บรู้เลยนี่
มีพระมีรายกลุ่มไหมครับ
มีสิมีตั้งพันกว่า
โอ้โห
<laughs> พระมีรายกลุ่มเพื่อที่จะรายงานความ
มีรายกลุ่มคนซึ่งงานอบตนี่มีตั้งเกือบ500คณะสงฆ์เนี่ยหรือว่าหลักสงฆ์ ที่สงฆ์นี่นะ
ครับ
ก็500-600เข้าไป
ครับ
สมมุติลาไปปุ๊บในกลุ่มนี้มันก็ลงกระจายไป400-500
ครับ
ทันทีเลยชั่วโมงนาทีเดียว
ครับ
ไม่ถึงนาที
ข้อมูลถึงกันหมด
ถึงหมดเนี่ยที่ลายก็ไป4 แห่งเป็นพัน
ครับ
ทราบกันหมดเลย
ครับ นี่นะครับการ คือไม่ใช่แค่เผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ บรรเทาทุกข์บำรุงสุขประชาชน
ประชาชน
คนโลกสวยก็ ดูอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับคือพระแต่ละรูปเอ้ยท่านเจ้าคุณพระแต่ละรูปถนัดทางไหนท่านก็จะเน้นทางนั้น
เน้นทางนั้น
ไม่ว่าจะส่งเสริมเรื่องศิลปวัฒนธรรมส่งเสริมเรื่องอาชีพส่งเสริมเรื่อง การงาน
การงาน
พระธรรมหมด
ทำหมดทุก ทุกอย่าง
การรักษาผู้ป่วยการดูแลผู้ป่วย
แต่ว่าผู้ป่วยติดเตียงพวกอะไรก็มีทีมงานเขามีแบ่งกันไปเพราะมันมีปกครองศึกษาเผยแผ่สาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์มันหลายสาขาพระถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นเลย
ครับ
เชี่ยวชาญทางไหนก็ไปทางนั้น
ครับ นี่นะครับสิ่งที่ญาติโยม
ช่วยกัน
มองเห็นแต่ไม่ให้คุณค่าไม่ให้ความสำคัญ ของนักพระ
พระทำถึงลูกถึงคนถึงเลย
คือ ใครจะไปช่วยพระทำก็ว่านะครับอย่าไปตำหนิพระหรือ ไอเรื่อง